จัดทำโดย นายมุฮัมมัดสาและ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนดาราวิทย์ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนของการสอนวิธีการทำแบบจำลอง DNA ด้วยกระดาษครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับ ซึ่งอุปกรณ์มีดังนี้ 1. กระดาษแบบจำลองที่มีสี 2 แผ่น 2. ดินสอ 3. ปากกาเมจิก 5. กรรไกร 6. ไม้บรรทัด และ 7. กาวสองหน้าครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ได้ครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำขั้นตอนการทำแบบจำลอง DNA ได้เลยครับ วิธีการทำแบบจำลอง DNA ตัดขอบให้เหลือแต่แบบจำลอง DNA จากกระดาษ A4 ครับ ขั้นตอนต่อไปคือการพับครึ่งตามเส้นตรงนี้ครับ ให้เราพับครึ่งเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะทำอีกแผ่นหนึ่งด้วยนะครับ เมื่อเราพับครึ่งกระดาษเสร็จแล้ว ให้เราพับตรงเส้นนี้ครับ แล้วก็เส้นนี้ด้วยนะครับ ทั้งบนและล่างเลยครับ อีกแผ่นหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้กรรไกรและกาวสองหน้า เพื่อประกอบกระดาษให้ติดกันตามรอยตรงนี้เลยนะครับ ทำทั้งสองอันเลยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของการเขียนตัวอักษรกันนะครับ ซึ่งอักษรที่ใช้ในลำดับ DNA ได้แก่ A C G T ครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดสีให้ต่างกันนะครับ ในส่วนของการกำหนดสีนะครับ ใครจะกำหนดสีอะไรก็ได้ครับ ขอแค่ให้ทั้งสีเบสมันต่างกันครับ เสร็จแผ่นแรกแล้ว อย่าลืมทำแผ่นที่ 2 ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำข้างหลังด้วยนะครับ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an
เสร็จแล้วเราจะเขียนตัวเลขกำกับคู่ของเบสไว้ด้วยครับ โอเคครับ เมื่อเราเขียนตัวอักษรทั้งสองแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเอาสองแผ่นมาประกอบต่อกันให้เป็นสาย DNA เต็มรูปแบบครับ โดยการติดกาวสองหน้าให้เรียบร้อยครับ เก็บรายละเอียดส่วนที่มันผยงออกมาครับ ต่อไปคือการพับกระดาษ เพื่อประกอบรูปร่างเป็นสาย DNA ที่สมบูรณ์ครับ อันแรก เราจะพับตามเส้นแนวนอนตรงนี้ครับ พับตามรอยทุกเส้นเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะพับตามรอยเอียงตรงนี้ครับ พับตามรอยทุกเส้นเช่นเดียวกันครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ โดยขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการพับตามรอยที่เราได้พับกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ เพื่อให้เกิดเป็นสาย DNA ครับ ที่ม้วนกัน ในที่สุดเราก็พับได้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการคลี่ออกมาครับ เราจะเห็นเป็นม้วนๆเหมือนสาย DNA เลย โอเคครับ เราก็ได้ทำแบบจำลอง DNA เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจที่จะศึกษาการทำแบบจำลอง DNA ด้วยกระดาษนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย